อ๋อสวัสดีเพื่อนช่างทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ผมช่างหำ DIY วันนี้จะมา พามาดูอาการมาดูวิธีแก้อาการ ของเจ้ามีโอ อาร์ อาร์ มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ อาร์ อ่าอาการ ความร้อนขึ้นสูงขณะขับขี่ จนทำให้เครื่องยนต์ดับไป สาเหตุเกิดจาก น้ำในหม้อน้ำมีน้ำมันผสมอยู่ครับ ไม่รู้จะเห็นไหม มืดจัง เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูครับ อาการที่ว่า มี น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องขึ้นมาในหม้อน้ำทำให้น้ำระบายความร้อนไม่ดีเท่าที่ควร อ่าสาเหตุเกิดจาก สาเหตุเกิดจากมันจะมีซีลปั๊มน้ำอยู่ข้างใน เราต้องถอดหม้อน้ำออกมา เพื่อเปลี่ยนซีล ซีลตัวซีลหม้อน้ำเกิดอาการชำรุด ฉีกขาด เบื้องต้นเป็นการสันนิษฐานครับผม อ่า เป็นโรคประจำตัวของเจ้ามีโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ อาร์ เลยก็ว่าได้ อ่ามาดูวิธี ถอดวิธีเปลี่ยนไปพร้อมๆกันครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ ก่อนอื่นต้องถอด ระบายน้ำออกก่อนครับ เพื่อจะได้ไม่เลอะเวลาเราทำการซ่อมบำรุง เป็น น็อตเบอร์สิบสองนะครับ โอ้ พูดผิดเบอร์ยี่สิบสองครับ เป็นน็อตที่ใช้ ที่เป็นน็อตพลาสติกครับพูดง่ายๆระวังการคันด้วย เดี๋ยวเกลียวจะพังครับ หม้อน้ำใบหนึ่งหลายตังค์เลยครับ มีน้ำมันเครื่องครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เป็นน็อตที่ทำมาจากพลาสติกครับ เพราะว่า เวลาโดนความร้อนเวลาโดนน้ำแล้วจะไม่ขึ้นสนิมไม่มีการผุกร่อน ดีครับแต่ถ้าเราขันพลาดนี่เกลียวพังพังเร็วมากครับ โอเคมาถอดหม้อน้ำกันเลยครับ มีแต่ น้ำมันเครื่องครับ ขึ้นมาในหม้อน้ำ ถอดยากนิดนึงครับ เจ้ามีโอร้อยยี่สิบห้า เยอะครับ อุปกรณ์เยอะ เยอะจัดครับไม่รู้ว่าทำมาทำไม ลงอะไร กระจกจิกจิก เยอะมากเลย ดูครับ เป็นโคลนออกมาเลยครับ ต้องได้ถอดหมดเลยครับ ไล่ถอดออกให้หมด อ่า เพื่อนช่างทุกคนนะครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วสำหรับท่านที่เคยทำมาแล้ว ก็ ไม่เอานะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ไม่ ไม่สุภาพสำหรับผมผมผมไม่โอเคครับผมที่บอกว่าเออพี่เพิ่งรู้เหรอ มาคอมเมนต์บอกผมว่าพี่เพิ่งรู้เหรอ ผมรู้นานแล้วอะไรอย่างนี้ครับ คือถ้าคุณรู้แล้วคุณก็เลื่อนผ่านไปครับ เอาไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูยังไม่เคยรู้ และอยากดูอาการอยากดูวิธีซ่อมให้เขาเข้ามาดูครับ สำหรับท่านใดที่เก่งแล้วก็ เชิญนิมนต์ท่านออกไปดูทางนอกเลยครับ ซีลหม้อน้ำของตัวยามาฮ่า ยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่นะครับยังเป็นแบบตัว แซด อาร์ ตัวอะไรอยู่ เป็นซีลใหญ่ตัวเดียวครับถ้าทำมาแบบ Honda นี่จะดีมากเลย ดูครับ เป็นโคลนเลยครับผม มีคราบน้ำมัน ถอดยากมากครับรุ่นนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำมาให้มันยากขนาดนี้ด้วย <laughs> ดูครับ อะไรเยอะจัด ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อะไรเยอะมาก เราสามารถเอียงรถแบบนี้ได้นะครับ เราสามารถเอียงรถแบบนี้ได้เลย ใช้ขาตั้งคู่ร่วมกับขาตั้งเดี่ยว ต่อไปก็จะถอด ตัว คอยหัวเทียน ภาษาช่างบ้านผมเรียกคอยใต้ถังครับ ทุกวันนี้มันไม่อยู่ใต้ถังนะมันอยู่ทุกที่เลย แต่ถ้าเป็นร้านอะไรรุ่นเก่าๆถ้าบอกว่าพี่คอยใต้ถังเนี่ยเขารู้เลยครับ แต่แต่มันไม่อยู่ใต้ถังนะครับทุกวันนี้มันอยู่แม่งทุกที่เลย ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เวลาถอดออกมาแล้วใส่กลับคืนเข้าไปด้วยเพราะว่ามันจะ ช่วยให้ลมที่ปั่นมาจากใบพัด ลมที่ปั่นมาจากใบพัดนี้ ทำงานได้เต็มที่ครับ ผมนี่ก็โคตรที่จะสงสัยเลยว่าอาการน้ำมันเครื่องขึ้นหม้อน้ำนี่มันเกิดจากอะไรกันแน่ ตอนแรกนะครับ แต่ผมเคยทำมาแล้วล่ะ คันหนึ่ง ผมเคยแก้มาแล้วคันหนึ่ง อาการแบบเดียวกันนี่นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลย ว่ามันจะเป็น สาเหตุมันจะเกิดจาก ตัวซีลปั๊มน้ำแบบที่ผมว่าไหม นะวิจัยจะพูดยังไงก็ได้ครับแต่ยังไงก็ สู้เราลื้อดูไม่ได้หรอกครับลื้อดูนี่เห็นชัวร์ครับว่าเกิดจากอะไร น็อตเขาใส่กันคายมาทุกตัวนะครับยามาฮ่า ไม่เหมือนฮอนด้า น็อตเขาใส่กันคายมาทุกตัว เวลาขันออกจะเนิร์ดมากเลยครับ นี่เจอแล้วครับนี่ตัวเรือนปั๊มน้ำ เดี๋ยวจะผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับดูไปพร้อมๆกันนี่เลยครับ ทำไมช่างหำไม่ใช้บล็อกลมมีคนถามมา เพื่อเร็วต่อการหรือบล็อกลมผมมีนะครับที่ผมไม่ใช้ก็เพราะว่าเวลาทำคลิปแล้วมันเสียงดัง รบกวนท่านผู้ชม มันก็เท่ดีนะครับใช้บล็อกลม แต่ผมว่ามันเสียงดังไปนิดนึง โอ้โหเดิมเดิมเลยครับ น็อตยังไม่เคยแกะเลย นี่ครับตัวปั๊มน้ำจะอยู่ตรงนี้ ตัวปั๊มน้ำตรงนี้โอ้มีรอยรั่วนิดนึงด้วยครับ อ๋อไม่ใช่รอยรั่วครับน้ำหกมาจากข้างบน เราต้องต้องถอดล้อแม่เหล็กแล้วก็ต้องถอดเอ่อตัวพันเซอร์คอย ออกมาครับ ถอดถอดยากนิดนึงครับ ล้อแม่เหล็กรุ่นนี้ดูดได้ไหม ดูเดิมกระโปงเลยพี่น้อง ยอดครับผมชอบอย่างนี้มากเลยครับในการซ่อมรถเนี่ย ไอ้ที่แต่งมาดัดแปลงมาผมไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ครับ เกลียดทำให้ ถ้าเดิมมาอย่างนี้ ภาษาช่างบอกว่าสุดยอดครับ อะไรของแกจะค่อนข้างจะลุงลุงลังนิดนึงนะครับเจ้ายามาฮ่า โอ้ยบวมเป่งปูด เห็นไม่ได้แล้วครับนี่ เหี้ย ดู ดูสิครับ เพื่อนช่างทั้งหลายอ่าดูพิจารณาไปพร้อมๆกันครับ ว่ามันเป็นยังไง ทำไมมันใหญ่บวมใหญ่ขึ้นขนาดนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับตัวเจ้าปัญหา น้ำมันเครื่องข้ามมาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวลองถอดให้ดูก็แล้วกันครับ อ่ะมาถอด จานไฟไปพร้อมกันครับ คราวนี้ต้องต้อง ต้องใช้บล็อกลมนะครับ ไม่ใช้ออกยากครับ ถ้ามีบล็อกลมก็จะง่ายนิดนึงครับ ตัวดูด ตัวดูดของยามาฮ่าฟีโน่ตัวใหม่ฟีโน่ตัวเก่า หรือหลายๆตัวครับที่เป็นเกลียวให้ตัวดูดที่ไม่ใช่ตัวดูดแบบดึง สามเกลียวนะ จะใช้ร่วมกับตัว ดูดของเจ้า ดูดจานไฟ Honda นะครับ เกลียวจะเท่าๆกันนะครับ เกลียวซ้ายนะครับ เข้าซ้ายครับ พยายามขันให้เข้าสุดนะครับจะได้ไม่รูด จะได้ถนอมตัวดูดแล้วด้วย โอเค ว้าว ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ถอดง่ายอยู่ สกปรกนิดนึง เดี๋ยวช่างช่างทำความสะอาดให้ครับ ทำความสะอาดให้แบบนี้ทุกคันเลยครับที่มาทำกับช่างทำ ไม่ใช่ว่ารื้อมาอย่างไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้น เหลี่ยมก็จะเป็นหกเหลี่ยมเบอร์นิยม <laughs> ทำไมถึงเรียกหกเหลี่ยมเบอร์นิยมเบอร์นี้ใช้เยอะที่สุดในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เบอร์ห้าครับผม อ่าจะ พูดให้ฟังอีกเรื่องนึงนะครับว่ายามาฮ่า น็อตทุกตัวเขาใส่กันคายมาทุกตัวนะครับ ไม่ใช่จะขันออกแบบวิววิววิวเหมือนรุ่นอื่นไม่มีเลยครับ หนืดแบบนี้ตัว เดิมจากโรงงาน หยอดกันคายมาตัวเลยครับน็อตเขา ถ้าของ Honda เนี่ย ถ้าคายแป๊กออกขันวิววิววิวออกเลยนะ ยามาฮ่าครั้งแรกนี่ยากครับยาก ถอดยากมาก อ่า จะมาพูดถึงไอ้ตัวไดอะซิล ไดอะซิล บริษัทรถหรูหลายยี่ห้อนะครับ ย้ำว่าบริษัทรถหรูเลยนะครับ รถหรูหลายยี่ห้อเลย ที่ให้ยามาฮ่าทำเสื้อสูบให้ Lamborghini ก็ใช่ครับผม เบนซ์ก็ใช่ จากัว โอ้ หลายยี่ห้อครับ ที่ใช้ไอตัวเรียกอะไร ยามาฮ่า จ้างยามาฮ่าทำเสื้อสูบให้ เป็นเสื้อสูบไดอะซิล รุ่นแรกๆยัง ยังเคลือบไดอะซิลครับ รุ่นแรกๆแต่หลังๆมาไม่ไม่ไม่ได้เคลือบแล้วครับ หลังๆมาเป็นการ หล่อชุบแข็งมาทั้งตัว รุ่นแรกๆนี่จะไม่มีที่ว่าเสื้อไดอะซิลไม่มีปลอกเหล็ก จะเคลือบมาครับ แต่หลังๆไม่ได้เคลือบครับ เป็น หล่อแข็งมาทั้งตัวเลย สุดยอดเลย ผมยังชอบเลย ต้องใช้ดอกตอกนะครับ ถ้าเป็นน็อตหัวไขควงเน้นเลยว่าต้องใช้ดอกตอก เพราะเพื่อ เพราะ หัวน็อตจะได้ไม่ช้ำครับ เพื่อความ เขาเรียกอะไรนะ ภูมิฐานของช่างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปทำของเขาแบบช้ำหมดอะไรอย่างนี้ น่าเกลียดไป เพราะเพื่อ อย่างคำพูด ให้ทุกคนฟังลำบากไหมเนาะเพราะเพื่อ ก่อนที่เราจะเปิดตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นเสื้อเรือน ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำ เจ้ายามาฮ่า มีโอ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ เพราะเวลาเราเปิดแล้วน้ำมันเครื่องก็จะ ออกมาทางนี้ได้ด้วยเช่นกัน จึงเป็นสาเหตุให้เวลาซีลแตกซีลหม้อน้ำฉีกขาด ทำให้น้ำขึ้นมาใน หม้อน้ำ น้ำมันเครื่องขึ้นมาในหม้อน้ำสิ พูดพูดถูก มาดูไปพร้อมๆกันครับว่า จะจริงอย่างที่ช่างหำพูดไหม โอ้ว้าว อะไรกันครับเนี่ย ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับอยู่ตรงนั้น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นอะไรวะ มา หาคำตอบไปพร้อมกันครับ ถอดคลิปเราออกแล้วก็ถอดออกมาเลยครับอย่างนี้ครับ ก็จะมีสลักตัวนี้ครับ มีแหวน นี่ไงครับผมว่าแล้วไง นี่นี่นะ มันเป็นอย่างที่ผมว่าจริงๆครับมันเป็นโรคประจำตัวของรุ่นนี้จริงๆเป็นตัว ที แซด เอ็ม ที แซด อาร์ เป็นตัวนูโวนูโวยามาฮ่าฟีโน่ยามาฮ่า มีโอที่มีหม้อน้ำนะมันจะยังใช้ซีลแบบนี้อยู่ไม่รู้ทำไมครับ ทำไมมันไม่ใช้ซีลเหมือนไอ้ตัวอ่าเขาเรียก มันจะมีมันจะมีช่องไว้ให้ตอกนะครับวิธีถอดของมันเดี๋ยวผมตอกออกให้ดูครับ ไม่รู้ทำไมว่าเขายังใช้แบบนี้อยู่ ทั้งๆที่มันก็รั่วบ่อยซะเหลือเกิน อ่าสำหรับวิธีการถอดนะครับ สำหรับวิธีการถอดอ๋อผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าไอ้ตัวที่เราเจอมันอยู่ตรงไหน มันเป็นสลักอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่นี่เป็นสลักอยู่ตรงนี้ ผมก็ลืมลืมไป แต่มันเป็นสลักอยู่ตรงนี้ โอเค วิธีถอดก็หา อะไรก็ได้ครับมาลอง ส่วนผมจะใช้เป็นตัวเสื้อสูทนะครับมาลอง จะได้มีรูรูสำหรับ วางตรงนี้ใช้ผ้ารองนิดนึงครับกันกันเป็นรอยนิดนึง โอเค อ่า ออกยากต้องเจอวิธีนี้ครับ อะไรก็ตามครับที่ออกยากๆผมเผาหมดครับ ไปใช้เตาแก๊สมาเมื่อกี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าซีล ปั๊มน้ำของยามาฮ่าครับ ใช้มาแต่รุ่นดึกดำบรรพ์จนถึงรุ่นใหม่ๆก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่ครับ ไม่รู้ทำไม ทำไมไม่เปลี่ยนไปใช้ตัวเหมือน Honda เขา ถ้าเปลี่ยนไปใช้แบบตัว Honda นี่จะดีมากเลยนะครับ อ่าสำหรับซีลปั๊มน้ำของเจ้ายามาฮ่ามีโอ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี้ตัวเดียวกันครับกับ ที แซด เอ็ม กับ วี อาร์ ใช้ร่วมกัน ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นเบอร์ สิบสาม สิบเอ็ด สิบสามจุดห้า Made in Japan ครับ ตัวนี้เป็นตัวเทียบแท้นะครับ เป็นอะไรเทียบแท้ แท้ก็มีแต่มากับรถเลยครับ โอเคครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับการประกอบก็ประกอบย้อนกลับเข้าไปตามที่เรารื้อออกมานะครับ โอเคสำหรับอาการน้ำเข้าเครื่อง น้ำมันขึ้นหม้อน้ำ น้ำมันเครื่องขึ้นหม้อน้ำ สาเหตุเกิดจากจุดนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ